ช้างแปลว่าอันตอกไข่แปลว่ามาโกะ มาโกะอายำต้นไม้แปลว่า ต้มยหู สวัสดีครับ ผมชื่อมะเสงครับผมรักฮาลาครับ ผมอยาก เรียนสูงๆครับ
จอชิง
จอ
ตอถุงตอฐาน
ทอทหาร
ทอทง
ตอถุง
ตอถุง
นอหนู
นอหนู
นอนอ
นอหนู
นอหนู
หนู
6
กลุ่มโอรังอัสลีเป็นกลุ่มที่ยังไม่รู้ภาษาไทยเลยนะคะ ภาษาที่เขาใช้ในการสื่อสารก็คือภาษามาลายูถิ่น ก็เลยบอกน้องๆว่า ให้สอนตามสภาพจริง ตามสภาพของผู้เรียน แต่ละบุคคลไปเลย เป็นรายบุคคลไปเลย เริ่มแรกนะคะ ก็ฝึกเขียนเลยตั้งแต่ สระพยัญชนะสะกดคำ
21 22
5 6 7 8 9เอาไป
10
20
10
3
3
4 5 กด
4
อย่าเลิก จอจาน
เราดูตามความพัฒนาของเขาด้วยเขาได้ถึงตอนไหนแล้ว เหมือนกับการลากเส้นมือเขาแข็งเราก็ให้ฝึกลากเส้นก่อน อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราก็ดูการพัฒนาของเขาว่าเขาพัฒนาไปได้แค่ไหน เราก็สอนย้ำย้ำย้ำ ดูว่าเขาจะไปถึงขั้นต่อไปหรือยังเหมือนกับเขาเหมาะสมที่จะพัฒนาไปในการสะกดสระแล้วหรือยังอะ
โอรังอัสลีเป็นชนกลุ่มน้อยที่ ถือเป็นคนไทย มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญไทย ทีนี้กศน.ซึ่งเราเป็นหน้าที่หลักโดยตรงเลยก็คือให้โอกาสกับคนที่ขาดโอกาสพลาดโอกาสและก็ด้อยโอกาส กลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่ท้าทายนะคะ หลักสูตรที่เราใช้จริงๆเนี่ยยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะคะ แต่ว่ากศน.เราก็จะทำให้เต็มที่นะ เรื่องของการสอนการเรียนนะคะ การอยู่ร่วมกัน คือแบบนี้นะว่าเราต้องดูว่าเขาเต็มใจที่จะเปลี่ยนไหมน้อง ทีนี้ถ้ากลุ่มเป้าหมาย 10 ถึง 12 คนที่ลงมาเนี่ยเขาเต็มใจที่จะเปลี่ยน ทีนี้ต้องดูด้วยว่าเรื่องไหนที่เขาสนใจ เราก็จะสอนไปตามนั้น ก็บอกแล้วว่าหลักสูตร format ชัดเจนไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราสอนให้เขารู้ภาษาไทย อ่านออก เขียนได้ ฟังรู้เรื่อง พูดจา สื่อสาร เข้าใจนะคะ นี่คือความตั้งใจของเรา ต้องช่วยพยุงเขาให้เขาอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุข
โอเค ค่ะ โอเค โอเค.